ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สาธุอนุโมทนาบุญ
สาธุสำเร็จ
ขอบคุณท่านสำเร็จด้วยดีมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
ทำ ต่อ
ภ
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
นานิกตวานรพันตาเทปทาคิเน
สาธุสาธุมีความสุขความเจริญ
วหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจา
ปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติตโสยถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังโสอัทระโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติปิโสอัตระโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติปิโสอัตระโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติภิ นุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรอภยาเวราโสกาสจุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุชเสชโส ชยสิทธิชนังราภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสสวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ชยันตัว
โพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวะ
แปดสิบแต่หมายถึงกฎกติกามารยาทระเบียบของสังคมคนเราถ้ามีกฎกติกามีระเบียบในการใช้ชีวิตมีระเบียบสังคมนั่นแหละเราคือกำลังเดินเป็นสะพานนำไปสู่เป้าหมายเหมือนคุณป๋องเนี่ยนะถือว่าประวัติ ถ้าผ่านมาชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะมากมายจนมาสู่เป้าหมายเนี่ยถือว่ามีรักษากฎกติการะเบียบนี่คือมีศีลศีลคือการรักษากฎกติการะเบียบของสังคม สังคมนะถ้าขาดศีลเนี่ยไปสู่เป้าหมายไม่ได้ คุณป๋องเนี่ยมาได้เคยอ่านประวัติโอ้เริ่มตั้งแต่ อะไรถีบสำลงสำล้อมาทำทุกอย่างมาหมดนะคือว่ามีรักษากฎกติกาชีวิตของตนเองหรือว่ามีศีล มีศีลเป็นสะพานให้เราไปสู่เป้าหมาย ทานนี่คือเสบียงเนี่ยพวกเราเนี่ยมาทำบุญมาสะสมเสบียงเนี่ยเสบียงนี่คือเสบียงบุญเสบียงบุญกุศล นะเสบียงมีสองอย่างเสบียงเดินทางเราถ้าถ้าเรามีสะพานแล้วถ้าเราไม่มีเสบียงเดินทางไปก็ไม่ได้เสบียงในความหมายนี้เช่นเราเดินทางเรามี เงินติดตัวเติมน้ำมูกน้ำมันมีเงินซื้ออาหารเดินทางเดินทางแต่ถ้าเราไม่มีก็เดินทางไปไม่ไกล แต่เสบียงเนี่ยคือเสบียงบุญที่เดินทางข้ามภพข้ามภูมิที่ดีงามในอนาคตซึ่งเราได้มาทำทานถวายทานมาเรามาสะสมเสบียงคือตรงนี้คือเสบียงบุญของเรา ประการสุดท้ายภาวนาภาวนาคือความตั้งใจ ของเราความมุ่งมั่นความแน่วแน่ความตั้งใจในการทำบุญเนี่ยหรือว่าอีกความหมายคือภาวนาคือการยกระดับจิตให้เรามั่นคงในพุทธศาสนาให้เรามีความมุ่งมั่นในการทำความดีหรือว่ามีภาวนานอกจากหมายถึงการฝึกจิตฝึกสมาธิแล้วเรามีความมุ่งมั่นแน่มีสติตั้งใจในการทำบุญเป็นตัวเองถือว่ามีภาวนาวันนี้ด้วยอานิสงส์บุญกุศลที่โยมป๋องและทุกท่านท่านรองของคุณอ้ำทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆน้องๆบริษัทบริวารได้มาร่วมกันขอบุญกุศลส่วนนี้จงช่วยอำนวยพรอวยชัยให้ท่านรองคุณป๋องและคุณอ้ำทุกคน ให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้มีสุขภาพแข็งแรงขอเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานที่จะทำอยู่แล้วก็การประกอบอาชีพใดๆขอให้ประสบความสำเร็จตามความในสิ่งที่หวังปรารถนาแล้วก็เดินทางให้ไกลขอให้ปราศจากอุปสรรคภยันตรายปรารถนาสิ่งใดเป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมและไม่พ้นวิสัยแต่บุญกุศลทั้งปวงจะดลบันดาลได้ ด้วยความปรารถนาทั้งปวงนั้นจงพลันสำเร็จจงสำเร็จแก่ท่านรองคนทองแล้วก็ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในบุญกุศลนี้จงทุกประการเทอญ ตั้งใจเนาะกรวดน้ำหน่อย แมวแมวเอามาทิ้งเลยเก็บมาเลี้ยงเอาทิ้งนั่นแหละแมวมาเลี้ยงตั้งใจอธิษฐานมีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนนะอายุมั่นขวัญยืนข้าวให้น้ำ ให้อาหารหรือให้สิ่งของให้ผ้าหรือให้ชีวิตให้กำลังให้อายุ แล้วก็ถ้าให้ธรรมะหรือให้สิ่งที่ ความรู้หรือว่าให้สิ่งที่ที่ประเสริฐที่สุด วันนี้เราทั้งหลายเช่นโอกาสได้มาทำบุญให้สิ่งประเสริฐเบื้องต้นได้ให้ทานแต่ตรงนั้นแป๊บหนึ่ง ให้ทานโบราณบอกว่าศีลเนี่ยเบื้องต้นเราได้รักษาได้แล้วนี่ลงทะเบียนหมดเลยเนี่ย ถือว่าดูแลพระสงฆ์ดูแลสุขภาพพระสงฆ์
ครับ
โรคยะปรมาลาภาพระเจ้าคือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ฟันนี่เป็นโรคชนิดหนึ่งถ้าเรารักษาไม่ดี
ครับ
พระสงฆ์ก็ต้องใช้ปากใช้ฟันในการเผยแพร่พระศาสนาดูแลพระศาสนา โยมทั้งหลายได้มาร่วมกันถือว่าได้มาอุปถัมภ์ดูแลพระสงฆ์ถือว่าเป็นบุญกุศลกุศลอย่างยิ่ง แล้วก็เบื้องต้นเราได้มา ถวายสังฆทานต่อถือว่าเป็นการสงเคราะห์พระสงฆ์ให้ได้ดำรงอยู่ได้ด้วยจตุปัจจัยสี่ อาหารของใช้ต่างๆถือว่าเป็นของสำคัญพระสงฆ์ได้ลงที่ มาบุญมาก ดูแลพระสงฆ์ด้วยถวายสังฆทาน เป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง กรวดน้ำตามนะโยม
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายสังฆทาน
ขอน้อมถวายสังฆทาน
สิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้
สิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้
พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
และขออุทิศส่ กุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แด่
ให้แด่
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
หลาย
เอ่ยนามมาแล้วนั้น
เอ่ยนามมาแล้วนั้น
อนุโมทนา
ได้อนุโมทนา
เอาส่วนกุศลนี้
เอาส่วนกุศลนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
อุปสรรคภยันตรายใดๆ
อุปสรรคภยันตรายใดๆตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนาน
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัส
กามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
นังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
นังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัม
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิ
ปัญจศีลานิ
ยังภันเตวิสุวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยอดเลย
นะท่านท่านได้มานี่เป็นบุญกุศลมากเลยมาทำทานถวายพระสงฆ์ ที่หลวงตาท่านเดินมาถามฟันคมนี่จะมามาอะไรนะมาถูให้มันคู่ได้ไหมแล้วท่านคงจะกัดลิ้นท่านยังไงมันหลวงตา
แต่ที่นี่เป็นที่แรกของโครงการที่มาถวายสังฆทานครับ
ใช่ไหมแรกใช่ไหม
ครับ
ไปพารับศีลไหมหรือจะถวายเลยยังไงนี่
ได้หมด
พระรับศีล
พารับศีลหน่อยเนาะ ให้ใครใครเสนอท่านลืมลืมบอกให้อาจารย์จุดธูปเทียนหน่อย
พี่ตุ้มเลยพี่ตุ้มเลย
เป็นคู่คู่
เลี้ยงพระเที่ยวนี้ก็น่าจะเจ็ดสิบรูป
ใช่ใช่ใช่
พี่ตุ้มผมนิมนต์แล้วคุณเจ็ดสิบรูปเลย เดี๋ยว
ตาใช่ไหม
เออจะเอาเลยเอาไปตรงไหน ไป